สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่ช่อง Nicha Nachi นะคะก็วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Free Fire Max นะคะ เพิ่งมาเมื่อกี้เลย ตอนแรกก็นึกว่าจะมาสามทุ่มแต่ก็มาตอนหกโมงพอดีนะคะ โอเค ก็ภารกิจวันนี้นะคะก็คือ เล่นโหมดทั่วไปโดยห้ามใช้ยานะ เด็ดขาดนะคะ โอเค เอมาเดี๋ยวเราจะไปกันกับพี่ชายนะ
เลยครับตั้งภูมิครับ
อ่า
เริ่มมาหนึ่ง
ดีได้รับกล่องด้วย โอเคใช้เลย เดี๋ยวก่อน รับของอะไรก่อน
แบบคู่นะ
โอเค แบบคู่นะคะ ห้ามใช้ยานะ ในโหมดทั่วไป เราสามารถเก็บเห็ดได้ธรรมดาเลยนะ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเห็ดมันจะช่วยอะไรเราได้ไหมนะ โอเค ไป
หนึ่ง
สองสาม
สอง
อุตส่าห์ไปฝ่าดงฝ่าดินอะไรกว่าจะได้ท่ามา
หนึ่ง
ใช้ให้มันคุ้มหน่อย
ช้าๆหนึ่งสอง
สองสาม
สี่
พร้อมอโลกับอะไรเนี่ย
แคลลี่
เคลลี่ เท
หนึ่งสองสาม
พร้อมอีกแล้ว
แม่งฟ้องแม่งฟ้อง
มามาพี่ด้านมาด้านมาตรงนี้มาตรงนี้มา
ตรงไหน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 มองไม่เห็นมองไม่เห็น
ข้างหน้าหนูเลย นี่เลยข้างหน้าหนูเลย สาม สอง หนึ่ง ตั้ง นี
วิ่งไปเก็บอย่างไวเลยโอ้โหได้เงินยี่สิบบาท
่ บูย่าได้เงินสิบบาท ตั้งตรงนี้ดีกว่า พี่ด้านข้างหน้าหนูเลย
ได้เงินยี่สิบบาทนึงพี่ดัง
อุ้ยนี่ มันเปลี่ยนไปด้วยอ่ะ ตรงที่เรากำลังจะเนี่ยมันเป็นสีกลมๆอ่ะ ขาวๆ โดยได้เพชรหนึ่งของตัวเองนะ
อะไรเนี่ย มาครับผม
มา
ตายนี่ตาย
มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหมเนี่ย ยังยังไม่ได้เล่น
ไหนล่ะ
มาทำดีอะไร
ไปใช่ใช่ใช่ไปไปนะกุ้งนาง
ตรงนี้ไม่มีอะไร ลงไปลงไป
เฮ้ยปืนบาเลตคิวไม่ใช่ไม่มีอ่ะ
ปืนอะไรเนี่ย อุ้ย จืออะไรเนี่ย ลืม King Peach เหรอ King Fish เฮออะไรวะ อ่านไม่ออก ไง อะไรอะ
อยู่ไหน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 
นี่ เดี๋ยว
เอ็นอีอันนี้นี่นี่นี่
อ๋อ ไม่ใช่บอทนะ หรือเปล่า มีหัวด้วย
อยู่ไหนมองไม่เห็นอ่ะ
ทำไงดี ล้มแล้วมันล้มแล้ว
โอเคโอเคโอเค
อุ้ยลูกกระสุนหมดพอดี ต่อยแล้วกันนะ
เฮ้ยชา
ตายซะ อุ้ย เสียงต่อยก็เปลี่ยนน่ะ
กำลังกำลังไปหากำลังไปหา
โอ้ย ทำไมมันมีแต่ปืนไอ้ที่เราไม่อยากได้ มันแบบ เฮ้ย
ต่อไปด้วยนะ
อุ้ย ตรงนี้มียาด้วย แต่ว่าไม่นะ ยาเต็มไปหมดเลย
ใช่ ใช่เดี๋ยวพี่จะบันทึกหน้าจอใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวฉันก็ตัดไปที่พี่แล้วจริง
อืมอุ้ยถ้าวิ่ง ถ้าวิ่งตอนถือไม้อะไรเนี่ย
วิถ้าเสียงฟาดเสียงฟาดอันนี้ก็เปลี่ยนนะ
เปลี่ยนด้วย ถ้าชักกี้ปะเนี่ย ดูวิ่งดิ <laughs> พี่นั่นดูดิมันชักกี้อ่ะ เอ้ย
ร้อนร้อนร้อน
อุ้ยแล้วก็ถือมีดอย่างเงี้ยเฮ้ย
เขียวสีเขียว
อย่ามาตอนกลางคืนแล้วกันนะ ถ้าวิ่งแบบเนี้ย
อ้าวปืนหายเฉยเลย
ตรงนั้นมียาโอ้โหยาเต็มเมืองไปหมดเลย มีอะไรเนี่ย
อุ้ย ถ้าถ้าถ้าถือกับท่าปามีดเหมือนเดิมว่ะเอ๊ะไม่เหมือนเดิมเสียงมันเปลี่ยน ท่าเปลี่ยนแล้วมั้ง
มีสเก็ตบอร์ดด้วย
ฟ้าผ่าเห็นไหมฟ้าผ่า
อืม เวลาตอนที่เราแบบว่าขึ้นบนสเก็ตบอร์ดอะ เราสามารถยิงคนได้ไหม
อืมน่าจะได้นะ
อืม ไม่งั้นเขาจะให้มาทำไมอะเนาะถ้ามันยิงไม่ได้
ผมจะวิ่งสลับกันเลยฟ้าผ่าด้วยโอ้โหเยอะเลย
ขี้เกียจ มีเกาะด้วยเกาะหนึ่ง ยามันก็อยู่ทุกที่เลยเนาะ เฮ้ย วิ่งไปไหนก็เจอ เขาคงอยากให้เรารอดมาก
ก็อย่าไปช่วยเขา ไปทำยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ว่ะยิงยิงยิงไม่ได้ที่เพิ่มเลือดไงทุกคนน้องผมเซอร์มากเลยทำไงดี
เอาก็ดีแล้วไง มันรูปร่างยังไง เฮ้ย ถ้ากินเห็ดก็เหมือนก็เปลี่ยนนะฮะ ขี้เกียจมันกลับไป เฮ้ย มีคนอยู่ตรง airdrop
ถ้าเห็นก็เห็น
เฮ้ย ทำไมมันไม่ เดี๋ยว หัวหนึ่ง เฮ้ย พอตั้ง เกลียดคูโน่ที่สุด
เฮ้ยชาชา
อุ้ยยิงโคตรแรงอ่ะ เดี๋ยว
เขาอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
ไม่รู้ ไม่รู้
เขาอยู่เขาอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ร้อยเท่าไหร่
อุ้ย เดี๋ยว ตรง สามร้อย ยังไง ตายเขายิงแรงมาก ต้องหลบก่อน เขายิงโคตรแรงอ่ะพี่ตั้น
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ไปตรงก้อนหินก่อน โอ้ย ห้ามใช้ยาเด็ดขาดนะคะ ดูซิว่าเราจะรอดไหม โอเค อุ้ย
เฮ้ย เขาเขาเขาใช้ Barrett ยิงเขาใช้ Barrett ยิงใช้พี่ไปช่วยนึง
เมื่อกี้ทำไมตอนที่ล้มมันต้องผงกหัวลงด้วย
อ้าวเจ็บ
พี่นั่นนั่งก่อน มาทางนี้ เกาะแล้วนะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ย โอ้ย แต่บท
เจ็บ
เหลือห้า
โอ้ข้างหลังเขาเข้ามาข้างหลังอ่ะไม่มันไม่ทันมอง
มีของเยอะมากให้ที่ให้รับอะ
เดี๋ยวจริง โอ้ยเสียงสุ่มไม่เปลี่ยนเลยเสียงสุ่มไม่เปลี่ยนเลยค่ะ เสียงสุ่มเหมือนเดิมเป๊ะทุกอย่างเลย เอาไปแล้วกันนะ
อ๋อ นี่ไงมันหมุนได้ แบบหมุนออนด้วย ไป
เข้ามา
หมุนมาไหม
เข้ามาช้า
อะไรหนูเชิญพี่ต้าเนี่ย หมดจันดับไป หมอนไม่เข้าอ่ะ หมอนไม่อยากเล่นเหรอ ไม่อยากไปลงแรงกับเราเหรอ โอเคงั้นเราจะไปสองคนนะฮะ สาม สอง หนึ่ง
อันหนึ่งอ่ะสามสองหนึ่ง
นี่พร้อมกันด้วยฮะ เออวับวับ
ไป
อืม
Weapon, bruh.
จะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
Backing down, I ain't giving up.
ดูเพลง
Wanna tear it down, I'ma build it up.
ไม่ใช่
In the clouds to I wanna land.
มั้ง เขาอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเราต้องมาถ่ายคลิป
I ain't running, man.
คงไม่ใช่เพลงลิขสิทธิ์หรอก โอเคตั้งไว้แล้ว
After it's all done, you'll remember me.
ยี่สิบ
To the max, to the max, to the max, to the max.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ยัง
ส่งไปแล้ว ไปวิทยาลัยดิ ใช้ยังไงวะ เห็นไหม
ช้าวิ่ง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 
เอ้า มี เดี๋ยว
ไม่อยู่แล้วโว้ย
เฮ้ย มีคนอยู่ข้างบน
ไม่อยู่แล้วโว้ย
มีคนอยู่ข้างบนหลังคาด้วย
ไม่อยู่แล้วโว้ยจะคนจะไม่ทำคนก่อน
มีคนอยู่ข้างบนหลังคา อ่ะ เดี๋ยวไปชุบให้ เดี๋ยวไปชุบให้ เดี๋ยวไปชุบให้
ตาย
อยู่ ต้องอยู่ใกล้ๆ วิ่งเข้าไปเลยแล้วกัน <laughs> อ้าว ทำไมยิงไม่ได้ ว่ายิงใครยิงใคร <laughs> อะไรอ่ะมันทำอะไรอ่ะ
มามามาก่อน ได้เลยทำได้เลย
ทำไมนิ่งๆอ่ะ
มันจะไหนอะ
มันอยู่ข้างบนนะ ที่เห็นอ่ะ
ฉับไปฉับไปฉับวิ่งไปวิ่งไป
อุ้ย ของเยอะมาก
ฉันฉันวิ่งไปให้ไกลเลย
เนี่ยทำไมมันเป็นปืนเนี้ย ไม่เอา
ช้าฉันไปพี่ก่อนไปพี่ก่อนเลย เอาไปกันเนี่ย
อุ้ย
ใช่เราจะได้ไม่ได้นะฉันวิ่งหนีวิ่งหนีอย่าไปสู้อย่าไปสู
นั่น้ไงมันเจอนะ มันอยู่นั่น
หลักหลักยิง
โอเคไปเลย
วิ่งหนีวิ่งหนี
ไป
ยิง
มันยิงได้อยู่แล้วถ้าเราวิ่งมาเนี้ย
แล้ว แล้วหยิบปืนก่อนแล้วหยิบปืนก่อนแล้วแล้วหยิบปืนก่อน
โอเคไปเลย นี่อุ้ยนี่ไงอยู่ตรงนี้พอดี โอ้ยโชคชะตาช่วยเนาะ
คุณแล้วอ่ะ
ว้าวว้าวมาอยู่นั่นมาอยู่นั่นเลยบุกได้แล้วบุกได้แล้วบุกได้แล้ว หลายตัวมันอยู่หลายตัว มันอยู่หลายตัว เฮ้ยลงแรงด้วยอ่ะ พี่เจ้าช่วยลงแรงอ่ะ
ไม่อยู่แล้วโว้ย
ขี้เกียจขำแล้วปวดหัว
ไป ไป ไม่อยู่แล้วโว้ยไม่อยู่แล้วโว้ย ไม่อยู่แล้วโว้ยหนีหนีหนี
นี่ นี่มันยิงตัวสลิง อะไร ปวดหัว โอ้ยปวดหัว เกือบไม่รอด หนูว่าจะไม่รอดซะแล้ว
เอาไอ้ต่อดีอะ ตอนรอตำรวจไง
อ๋อ
ไม่เคยเห็นเป็นรุ่น จี ที เอ เขาพูดกันหรอ
ไม่ไม่ชอบดู
อืมพี่วอล
จิมบูจิมบูปั๊บปะกุยปั๊บปะกุยปั๊บปะกุย ชปะกุยชปะกุยชปะกุย
อืมใกล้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 ได้ละใกล้ได้ละ
เอ้ยเราจะได้โกรธแล้วเอ้ยเราจะได้เกิดเกิดแล้ว
อืมใช่ใช่ใช่
เราจะได้โกรธเฉย มาแล้วฮะ ผมมาแล้วฮะว้าว เนี่ยผมอยู่ใกล้พี่แต้นเลยเดี๋ยวจะไปยิงพี่แต้นถ้าเขายิงได้นะเออ มา ขึ้นบ้านขึ้นบ้านก่อน เหมือนคล้ายๆกับคำว่าโจรขึ้นบ้าน เอ๊ะ ไปตรงนั้นเหมือนมีอะไรอ่ะเห็นเหรอนี่ ปืนโคตรเยอะตรงเนี้ย
เหรอ ไม่เอาไม่เอา
มียาด้วยไม่เอาอ่ะไม่เอาปืนยาไม่ชอบขี้เกียจฟ้าผ่าเนี่ยคงเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆ
ไม่เอา
airdrop สองที่เลย
ไม่หยุด
ไปไปไป ไม่เอาบิ๊กฟูดน่ะ เออ หุยเป็นกล่องทั้งสองอันเลย มันกลับหัว อะไรเนี่ยปืนอะไรเนี่ย มี เอ็ม พี สี่สิบ ด้วย หุย อันนี้อะไรปืนใหม่เหรอ เฮ้ยพี่ตั้นนี่ปืนอะไรอ่ะ
นะ
อ๋อมันคือ skin ของหนูเอง
อ๋อโอเค
ปืนเดิม เอ็ม พี สี่สิบ ไม่เอาดีกว่าเอ้ยเอาเออนั่นแหละมา
ตอนนี้พี่มีโดรนอยู่โดรนจะบอกว่าศัตรูอยู่ที่ไหน พี่จะใช้โดรนตรงนี้นะ ว่าศัตรูอยู่ที่ไหน
ไม่น่ามีมั้งเนี่ย
บอกแล้ว อ่านี่ อันนี้คือของเราเองโดรนของเรา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มียังไงเนี่ยโอ้โหย โดนพี่ตั้นไม่ดีแล้วไม่ต้องเอามาอีกนะเฮ้ยมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน ไม่อุ้ย อะไรวะเฮ้ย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 นี่นี่นี่
คนเหรอ
ในในบ้านในบ้านในบ้าน
คนเหรอ
ในบ้านเออ ชุดแดงโอ้ย โอ้ยเก็บสองฮะ ตาย แรงลดแรงแรงขึ้นแรงขึ้น
กำลังกำลังขึ้นอยู่แล้วขึ้นอยู่
อุ้ยค่ายสามตัวแน่ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ว้าวได้ skin sniper ใหม่ด้วย
พี่เกือบพี่เกือบขึ้น พี่เกือบพี่เกือบขึ้น